ไบูญคนเดียวในประเทศไทยนี้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่ซึ่งมันเป็นเรื่องเปลตนะครับคือผมไม่อยากมองเป็นเรื่องตลกแต่นี่มันไม่สมควรเกิดขึ้นในรับเงูนฉบับปัจจุบันแล้วที่บอกว่า8ล้านเสียงเนี่ยคือในภายใต้กติกาทั้งหมดคสช,ช,ชยังคงอำนาจอยู่และจัดการเลือกตั้งเองแล้คุมเกมทั้งหมดไว้ แล้วมันจะมีแฟร์มันจะยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไรและว,วันนี้แม้แต่กรกตอเองที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณไพบูล์เป็นสส,สปฏิริษีลำดับเท่าไหร่ประเด็นคือคุณไพบูรณ์ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงไม่เคยมีประเทศไม่มีกฎหมายประเทศใดหรอกครับที่บอกว่าได้สอได้ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงแล้วได้สส คือผมไม่อยากใช้คําพูดว่าคุณไผ่บูลมาจากสสปเศษผมไม่อยากใช้คํานี้ครับนี่คุณคุณไผ่บูลอยู่พรรคพลังพยารัสใช่ไหมครับผมถามคุณไผ่บูลว่าคุณไผ่บูรเป็นปาธิลิศลำดับที่เท่าไหร่ของพรรคพลังพยารัตผมไม่เห็นเกี่ยวกันอ่าไม่ไม่ใช่ครับคุณไผ่บูรณไม่ใช่ก็คือคุณไผ่บูลเนี่ยมาจากพรรคไม่ล้วคนไหนเป็นพรรเดิมพรรคเดิมคือพรรคพระพุทธเจ้าอ่าแล้วกฎหมายข้อไหนบอกให้คุณไผ่บูรณเนี่ยยุบพรรคตัวเองแล้วปอยู่กับพรรคพลังพิารัสคือตอนเนี้ย สสแต่ละคนในระบบปาร์ตี้ลต์เนี่ยเขามีลำดับหมดนะครับวันนี้ใน500คนมีคุณไฟบุญคนเดียวในประเทศไทยนี้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่ซึ่งมันเป็นเรื่องเปลดนะครับคือผมไม่อยากมองเป็นเรื่องตลกแต่นี่มันไม่สมควรเกิดขึ้นในรับมูลฉบับปัจจุบันแล้วที่บอกว่า8ล้านเสียงเนี่ยคือในภายใต้กติกาทั้งหมดคอสชอยังคงอำนาจอยู่และจัดการเลือกตั้งเองและคุมเกมทั้งหมดไว้ แล้วมันจะมีแฟร์มันจะยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไรและวันนี้แม้แต่กกตเองที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณไพบูลณ์เป็นสสปฏิริษีลำดับเท่าไหร่ประเด็นคือคุณไพบูรณ์ประชาชนเลือกมาแค่4ี่หมื่นกว่าเสียงไม่เคยมีประเทศไม่มีกฎหมายประเทศใดหรอกครับที่บอกว่าได้สได้ประชาชนเลือกมาแค่4ี่หมื่นกว่าเสียงแล้วได้สสคือผมไม่อยากใช้คําพูดว่าคุณไพบูล์มาจากสสปฏิเสธผมไม่อยากใช้คํานี้ครับแต่สิ่งสําคัญวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว คือสูตรจำนวณกรกตก็บอกคือผมต้องอธิบายที my girl, my magic, ่มาที่ไปว่าว่าคุณไพบูลมาได้ยังไงแล้วคุณไพบูนคือคือเนี่ยผมต้องคือผมต้องอธิบายที่มาที่ไปว่าค่ะว่าคุณไพบูนมาได้ยังไงแล้วคุณไพบูนวันเนี้ยที่คุณไพบูนบอกว่าคุณไพบู์อ่าไอแทนฝ่ายค้านที่ออกมาวิพาก์วิจารณ์ผมไม่ได้สั่งกัดฝ่ายค้านนะครับคุณไพบูนผมเป็นนักกิจกรรมเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งวันนี้ผมอยากบอกว่าถ้าผมเป็นคุณไพบูลนะผมก็อายที่ผมกินภาษีประชาชนที่คุณไบู คือเงินเดือนคุณไพบูลมาจากภาษีประชาชนผมก็อายแทนคุณไพบูลเพราะเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนและคุณไพบูลไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยและที่มาของคุณไพบูลไม่ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมและก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสําคัญท,ที่ที่คุณไฟบูลต้องต้องต้องคิดนะครับว่าคุณไพบูลมาจากประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ